การประชุม APEC สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ที่ไทยได้เป็นเจ้าภาพได้ปิดฉากลงไปแล้ว แต่ถือเป็นครั้งแรกในรอบ สี่ ปี ที่ผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกได้ประชุมแบบพบหน้า นอกจากจะเป็นเวทีหารือระหว่างผู้นำ ยังนำมาซึ่งการฟื้นฟูและกระชับความสัมพันธ์ ไทยและซาอุดิอาระเบียในรอบ สามสิบสอง ปี ปีนี้คาดว่าเป็นปีทองเศรษฐกิจไทย หลังนานาชาติชี้เป็นเสียงเดียว ไทยจะโตสวนทางเศรษฐกิจโลก ผลสำเร็จจากการประชุมเอเปก ไทยได้ต่อยอดเป้าหมายกรุงเทพมหานคร ว่าด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี และผลักดันกรอบแนวคิดเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียวหรือ บี ซี จี ให้ ยี่สิบ เขตเศรษฐกิจยอมรับนำไปขับเคลื่อนต่อไป รวมถึงการพัฒนาความร่วมมือเอเปกให้เป็นเขตการค้าเสรี เอเปก หรือ เอฟ แท็บ ที่มีข้อตกลงชัดเจนในการอำนวยความสะดวกการค้าการลงทุน และปลอดภาษี เพื่อให้สมาชิกเอเปกสามารถนำเข้าส่งออกในเขตเศรษฐกิจได้สะดวกมากขึ้น ประเทศไทยยังได้ขับเคลื่อนนโยบายส่งเสริมการลงทุน มีกลุ่มเป้าหมายทั้งนักลงทุนไทยและต่างประเทศ ภายใต้การเดินหน้าโครงการ อี อี ซี ซึ่งเป็นทั้งการสร้างพื้นที่และโอกาสของการลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ จากความสำเร็จของ อี อี ซี ในการลงทุนระยะที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการอนุมัติงบลงทุนสูงถึง หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาท โดยการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน รัฐร่วมเอกชนหรือ พี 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 ได้เอกชนผู้ลงทุนทั้ง สี่ โครงการหลัก มูลค่ารวมประมาณ หกแสนห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท และตั้งเป้าแผนการลงทุนใน ห้า ปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จำนวน สองจุดสอง ล้านล้านบาท โดยรัฐบาลยังคงเดินหน้านโยบาย บี ซี จี เกษตรอัจฉริยะ โดยการใช้เทคโนโลยีและพลังงานหมุนเวียน เพื่อเพิ่มมูลค่าการส่งออก และช่วยให้เกษตรกรมีรายได้สูงขึ้น และมุ่งมั่นผลักดันความร่วมมือผ่านโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมทั้งในประเทศและในกลุ่มเอเปก นอกจากผลประโยชน์ด้านการค้าการลงทุนที่ไทยได้โอกาสเพิ่มขึ้นแล้ว ไทยยังสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจผ่านซอฟต์พาวเวอร์ที่แสดงถึงความเป็นไทยในมิติต่างๆ ทั้งด้านอาหารการกิน วัฒนธรรม สถานที่ท่องเที่ยว และของที่ระลึก ที่เป็นการสร้างภาพลักษณ์สร้างความประทับใจ โชว์ศักยภาพไทยสู่สายตาชาวโลก